สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะตอบคำถามนะคะ ตอบคำถามที่เห็นถามในหน้าของ YouTube ว่าสำหรับวิธีการในการดึงข้อความกับดึงรูปภาพไปแสดงใน Google Doc นะ โดยเอาจากดึงข้อมูลดึงรูปภาพจาก Google Sheet ไปแสดงเป็นเอกสารใน Google Doc โดยใช้ Add-on ที่มีชื่อว่า Autocrat ทำยังไงนะคะ วันนี้มาร่วมแชร์นะคะสำหรับใครที่ต้องการจะดึงข้อมูลจากGoogle Sheet ทั้งไฟล์รูปภาพแล้วก็ไฟล์เอกสารไฟล์ข้อความนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลย ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นไฟล์ใน Google Sheet ที่จะมีข้อความเป็นคอลัมน์แรกนะตรงนี้มันต้อง row เนาะ อ่ะตั้งชื่อว่า row แถวที่ 1 2 3 นะคะ อันนี้คำศัพท์ vocabulary อันนี้ก็จะเป็น image นะ image ปกติแล้วรูปใน Google Sheet นะคะ มันจะมีลิงก์แบบนี้เวลาเราอัพขึ้น Google Sheet มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ drive.google.com/file d แล้วก็มี ID มาตรงนี้นะคะเอาย้อนกลับมาดูที่มาดูget link รูปภาพนะคะใน Google Drive นะ ลิงก์มันจะออกมาแบบนี้นะ Control VR เห็นไหมคะ drive.google.com/file/d แล้วก็มีตัวเลขข้างหลังมาปิดท้ายด้วย view comma usb เท่ากับ sharing นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอาตัวนี้นะคะ เมื่อเราต้องการดึงรูปภาพเหล่านี้ไปแสดงในเอกสาร Google Doc เราจะไม่เอาทั้งลิงก์นี้นะคะ แต่เราจะไปเอาเฉพาะตรงส่วนนี้ เขาเรียกว่า ID ใน Google Drive ค่ะ เราคัดลอกเฉพาะตัวนี้มานะคะ มาจนถึง backslash แล้วก็ view เราจะเลือกเอามาเฉพาะตรงนี้นะคะปึ๊บจะได้ ID รูปตัวแรกมาแบบนี้ถ้าเราต้องการนะคะ รูปแรกเมื่อกี้เป็นอะไร เป็นปากกาเนาะ เนี่ย ทีนี้ทำยังไง เราจะมาเปลี่ยน URL ของรูปภาพตัวนี้นะ เปลี่ยนโดย ให้คุณใส่ URL ของรูปภาพว่า https://doc.google.com/uc, export เท่ากับ view id เท่ากับ แล้วก็เอา ID ตัวนี้เข้าไปนะคะลองดูนะคะเอาตัวนี้ copy แล้วก็วางลงไปแทนที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ต้นฉบับแรกของดิฉันมันเป็น toilet นะ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ใส่ลงไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น pencil แล้วกันปึ๊บอ่ะ pencil เห็นไหมคะ คุณต้องเปลี่ยน URL ของรูปภาพจากที่เคยมีให้อยู่ในรูปของ google.com/uc, export view ตัวนี้นะคะ เป็น URL ในรูปแบบนี้นะ เดี๋ยวจะ พิมพ์ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ข้างล่างไว้ให้ แบบนี้นะ มันจะเป็น .google.com uc export view id แล้วตามด้วย ID ของเรานะคะ โอเค format มันจะเป็นรูปแบบนี้นะ รูปภาพนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือข้อความที่เราต้องการใช่ไหมคะโอเคนะย้อนกลับมาลบออก ส่วนที่เราไม่ต้องการ คือสำคัญในส่วนที่เอารูปภาพขึ้นเนี่ย URL ที่เอามาต้องถูกต้องนะคะ ต้องถูกต้องในรูปแบบนี้ ต่อไปเราจะไปที่ Google Docs จะสร้างเอกสารขึ้นมาหนึ่งเอกสาร เราจะเอาอะไรมาบ้าง เราจะเอา row เอา vocabulary และ image นะ เคยยกตัวอย่างไปแล้วครั้งก่อนนะคะ ก็จะไปคร่าวๆต้องการเน้นในส่วนของการนำรูปภาพมาแค่นั้นเอง ใส่เครื่องหมายปีกกา row แถวที่หนึ่งข้อที่หนึ่งแล้วก็ อะไรนะ vocabulary larry แล้วก็ image ใส่แบบนี้ไว้ เราต้องการดึงข้อมูล row vocabulary แล้วก็ image จาก Google Sheet มานะคะ เราต้องการดึงที่แถวนี้แถวนี้แถวนี้มา ข้อความอื่นเราใส่เพิ่มได้นะ เช่นเพิ่มว่าอะไรอ่ะ เราก็จะ ทดสอบ ทดสอบการแสดงผล ข้อความ และรูปภาพ ด้วย Autocrat อันนี้เราก็จะ ใช้ว่า ข้างบนเราก็จะเป็นคำศัพท์ ตรงนี้ คำที่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะจัดการนะคะ แต่ในส่วนที่เราต้องการดึงข้อมูลมาให้ใส่เครื่องหมายปีกกาแบบนี้ไว้เขาเรียกอะไรเครื่องหมายอะไรขออนุญาตใช้คำว่าปีกกาเนาะ ต่อไปรูปภาพ ได้ละ ขอแสดงประมาณนี้จะทำเป็นตารางก็ได้นะ แล้วแต่การออกแบบนะคะ ใส่สีใส่ตกแต่งสีอะไรได้หมดเลยอ่ะโอเค ออกแบบเอกสารมาแบบนี้นะคะ ย้อนกลับไปที่ Google Sheet เรา ไปที่ Add-on Add on เนื่องจากเคยนำเสนอในส่วนของ Autocrat มาแล้วนะคะ ในส่วนติดตั้งขอข้ามไปเลยนะ Autocrat Open เห็นเราแป๊บนึง ไม่ได้ใช้นานก็ลืมๆนะ อันนี้เคยทดลองลบออกก่อน ทดสอบ เป็นงานเดิมอะค่ะ ขออนุญาตลบเดี๋ยวจะแสดงให้ดู เปิดเข้ามาถ้าเราทำครั้งแรกมันก็จะเป็น new job เนาะอันนี้ก็ทำให้ดูเฉย new job จะตั้งชื่อว่าอะไร image Autocrat next ถัดไปค่ะ ชื่อ ถ้าเกิดว่าใครมาครั้งแรกเรากดไปที่เราจะไปเลือกสไลด์ทำใน Google Slide ก็ได้นะคะทำใน Google Doc ก็ได้ ถ้าเราไป from Drive ปุ๊บ ดูนะ เลือกมาปุ๊บ เราก็จะไปเอาเอกสารที่เราจะใช้ใช่ไหมนี่นี่ตัวนี้หรือเปล่า ไม่ได้ตั้งชื่อ <laughs> ตั้งชื่อหน่อยไหม <laughs> ตั้งชื่อว่าอะไรดี ทดสอบ ทดสอบ image เอาใหม่ cancel from drive โอเคนะ ทดสอบ image เอารูปนี้ เอาไฟล์นี้มาปุ๊บ ได้ทดสอบ image มาแล้วนะ next เอาล่ะ เลือกตรงนี้ให้ถูกเป็นชีตหนึ่งนะ ชีตหนึ่ง ต่อไป row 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 แถวที่หนึ่ง map to column เอาตั้งแต่ header row แถวที่หนึ่ง row ตัวนี้ก็ตรงกับ row map ต้องจับคู่ให้มัน vocabulary เป็น standard จับคู่กับ vocabulary ส่วนอันที่3 image เราต้องจับเป็น image นะ image ตรงนี้เราก็ทำเป็น image ค่ะ อันนี้เป็นขนาดความกว้างความยาวความสูงของรูปภาพ ขออนุญาตเอาเล็กๆหน่อย 200 200 สูง 200 กว้าง 200 อ่ะ next ตั้งชื่อว่า image test แล้วก็ row เอา tag row แถวที่มาเป็นชื่อมันจะได้ไม่ซ้ำกัน มันจะได้ไม่ซ้ำกันนะคะ Google Doc อันนี้มันมีหลายไฟล์เนาะ โอเค ผ่าน next มา next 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 ไม่ต้อง เดี๋ยวนะ เซฟไปเลย เสร็จแล้วเซฟ Image Autocrat ตัวนี้มาแล้ว แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ เริ่มรันให้มันทำงานปุ๊บ Running job image Autocrat เมื่อกี้เราตั้งชื่อไฟล์ output มันอยู่ที่ my drive นะ เราไม่ได้เอาไปไว้ที่อื่น เป็น my drive รอแป๊บนึง เสร็จแล้วย้อนกลับไปที่ my drive ลองดูไฟล์ recent มาสิ มันมาหรือยัง Image test 1 test 2 test 3 มาแล้วนี่ไฟล์ล่าสุด มันอยู่ที่ my drive ใช่ไหมลองไปดู image test 1 มาแล้วค่ะ เห็นไหมได้ละ ทดสอบการแสดงผลข้อความและรูปภาพด้วย Autocrat คำที่ 1 คำศัพท์ pencil รูปภาพ เรียบร้อย รูปภาพก็จะมาเรียบร้อยค่ะนี่การใช้ Autocrat ในการดึงรูปข้อความและรูปภาพนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันมากระจัดกระจายแบบนี้ตอนที่ตั้งค่าใน Autocrat อะตรงนี้ เวลาเราตั้งค่าเราก็ทำให้มันเป็นโฟลเดอร์นะคะ เดี๋ยวมันดูปึ๊บปึ๊บเนี่ยตรงนี้เราเปลี่ยนโฟลเดอร์ก็ได้ เอาไปไว้โฟลเดอร์ไหนก็แล้วแต่ เราเปลี่ยนโฟลเดอร์เนี่ย เปลี่ยนโฟลเดอร์ตรงนี้ใส่ที่เก็บ มันจะได้ไม่กระจัดกระจายหรือสร้างโฟลเดอร์ใหม่เก็บได้ทั้งนั้นนะคะ วิธีการมันก็จะประมาณนี้ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ใครกำลังมองหาวิธีการนะคะวิธีการที่ต้องแก้ไขเลยก็คือทำ URL ให้มันถูกต้อง รูปแบบให้มันถูกต้องแล้วก็ แค่นั้นแหละ จัดการได้เรียบร้อยละอ่ะ วันนี้ติดปัญหาตรงไหน ดิฉันช่วยได้ยินดีนะคะ ยินดีมากๆเลยวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่าวิดีโอมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณและ